จตุพร บุรุษพัฒน์เปิดเกมการเมืองจากคนทำงานจริง ชูโอกาสใหม่นำการบริหารสู่ทางออกประเทศ พรรคโอกาสใหม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการบนสมรภูมิการเมืองไทยพร้อมประกาศจุดยืนชัดเจนว่าประเทศไทยไม่ขาดปัญหา แต่ขาดการบริหารจัดการที่มองเห็นทางออก การเปิดตัวพรรคโอกาสใหม่นำโดยจตุพร บุรุษพัฒน์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์อดีตปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทั้งยังเคยรับตำแหน่งอธิบดีกรมควบคุมมลพิษ อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำ และอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ผู้มีประสบการณ์ตรงในการบริหารประเทศเชิงระบบ พร้อมทีมผู้สมัครกรุงเทพมหานครและตัวแทนจากทั่วทุกภูมิภาคทั่วประเทศ ภายใต้แนวคิดหลัก วิกฤตเปลี่ยนไทย โอกาสใหม่เปลี่ยนอนาคตพรรคโอกาสใหม่นั้นชี้ชัดว่าการเมืองต้องไม่หยุดอยู่แค่คำมั่นสัญญา แต่จะต้องเป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหาจริงของประชาชนด้วยการบริหารจัดการอย่างเชี่ยวชาญ โดยมีผู้มีประสบการณ์การทำงานจริงในระบบราชการระดับประเทศ
ขับเคลื่อนนโยบายเนี่ย มันต้องไปอยู่ในรัฐบาลก่อนนี่หัวใจสำคัญ แต่เราก็จะนำเสนอนโยบายของเราให้พี่น้องประชาชนให้รับทราบมากที่สุด ว่าเราเข้าไปแล้วจะทำอะไรบ้าง ผมบอกแต่ต้นไง เราเปลี่ยนวาทกรรมเป็นการทำงาน เปลี่ยนคำว่าถ้าเป็นธรรมเปลี่ยนคำว่าส่วนตัวเป็นส่วนรวม สุดท้ายต้องเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส เรื่องต่างๆที่ผมพูดนะก็คือนโยบายที่เราจะขับเคลื่อนเต็มที่ที่สุดผมคิดว่า ถ้าจะขับเคลื่อนได้จริงเราต้องเลือกเราไปเป็นสสแล้วจะไปขับเคลื่อนในรัฐบาลอย่างเต็มที่นี่คือหัวใจสำคัญตรงนี้วันนี้ก็ต้องฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับช่วยกระจายสิ่งที่เราจะนำเสนอพี่น้องชนอย่างมากที่สุดนะครับเพราะผมเชื่อว่าวันนี้เป็นทางเลือกทางหนึ่งของพี่น้องประชาชนครับถือว่าไม่ช้านะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะอาจจะทำให้คนบอกเอ๊ะเปิดตัวที่เราเป็นหัวหน้าพรรคกันมาสมควรแล้วล่ะวันนี้ก็เป็นการให้เราเห็นว่าเรามีผู้สมัครแต่ละภาคเนี่ยค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ วันที่แปด เป็นวันเลือกตั้งนะแปดกุมภาพันธ์จะเป็นตัว สำคัญในการชี้นะครับถ้าพรรคโอกาสใหม่ได้มีโอกาสให้รับใช้พี่น้องประชาชนเราก็จะทำอย่างเต็มที่ตรงนี้ครับก็ตอนนี้มีผมนะฮะเป็นเป็นเป็นคนที่หนึ่งครับสองสามกำลังจะตามมาครับไม่ไม่ได้เน้นนะฮะเพราะเราเราอยากจะเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าพรรคโอกาสใหม่จะเป็นพรรคที่เป็นตัวแทนของคน คนไทยทุกคนนะครับเราไม่เน้นนะฮะแต่กทมอาจจะมีผู้สมัครมาพอสมควรเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่ใกล้ชิดและก็ทางท่านรองหัวหน้าคุณอายเขาก็ดูแลตรงนี้อยู่นะครับจำนวนเนี่ยผมก็คิดว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้เป็นจำนวนที่พอที่จะส่งชื่อลงแคนดิเดตนายกได้ ผมเคยสัมภาษณ์ไปแล้วนะครับ พรรคโอกาสใหม่จะจะเป็นพรรคที่ทำงานได้ กับพรรคที่ ไม่มีการเรียกว่าไปล่วงเกินสถาบันนะครับผมผมเน้นตรงนี้เพราะหนึ่งในนโยบายเราคือการปกป้องสถาบันครับนั่นคือเรื่องเรื่องที่เราทำอยู่เพราะฉะนั้นเราทำงานได้กับทุกพรรคที่สามารถที่สอดคล้องกันสอดรับกันนะครับผมเชื่อว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออยากจะแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนอย่าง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 เร็วและอย่างจริงจังตรงนี้ครับผมอยากจะเน้นเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจะให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าวันนี้เราต้องเผชิญกับอะไรแล้วเรากำลังจะแก้ปัญหาให้ใคร ซึ่งเรื่องของเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับและเรื่องของโลกรวนโลกร้อนเนี่ยซึ่งผมคิดว่าทั่วโลกเกิดปัญหา ถ้าเรามัวแต่ตั้งรับเนี่ยคิดว่ามันจะไม่ทันนะครับซึ่งเราเราแก้ปัญหาให้กับลูกๆหลานๆของเรานะครับซึ่งอันนี้มันเป็นปัญหาที่มันสะสมแล้วก็เป็นปัญหาที่ อนาคตมันจะเกิดความรุนแรงขึ้นทุกปีทุกปีเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสที่พรรคของเราเข้าไปเนี่ยเราจะแก้ปัญหาตรงนี้อย่างฉับไวแล้วก็ลดความสูญเสียให้มากที่สุดครับตรงนี้ครับครับ